ถ้าเราไม่ออมเงินชีวิตจะเป็นยังไงกันนะ ถ้าหากว่าเรามีเงินแล้วนำไปใช้กับสิ่งของที่ไม่จำเป็น เงินที่เราใช้จ่ายก็จะตกอยู่กับพ่อค้าแม่ค้าคนกลาง ทำให้เราไม่มีเงินเก็บ และถ้าหากว่าเราหันมาออม และลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นในชีวิตของเรา เราก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นในอนาคต การออมเงินเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับคนเรา ถ้าทุกคนหันมาออมเงินและใช้จ่ายอย่างประหยัดและอดออม เงินเหล่านี้ในอนาคตก็สามารถช่วยเหลือพวกเราได้ในยามฉุกเฉิน อย่าลืมออมเงินกันนะคะ